ไอ้ฉลาดชิบหาย
เอ้ย ไอ้ยาโตะ
เออป้าเฮ้ย
หืม ไอ้เฮียนี่แค่ทะเลาะกัน มึงเดินมานิดเดียว มึงเล่นจูบสาวต่อหน้ากูเลยเหรอ
เอ้ยมึงไม่เห็นเหรอป้าเขามาเดินชนกูแล้วล้มลงไปเว้ย
นี่มีอะไรน่ะก็ค่อยๆคุยกันนะความจริงน่ะก็เป็นอย่างพ่อหนุ่มคนนี้ว่านั่นแหละฉันน่ะก็เดินมาอยู่ดีๆแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ก็โผล่มาก็เลยเดินชนกันแล้วก็เลยล้มก็เลยเกิดอุบัติเหตุทางช่องปากขึ้นนิดหน่อย
โอ้ยเงียบๆไปเถอะป้าไปไหนก็ไปไป
นี่ขนาดคนแก่มึงยังไม่เว้นเลยยาโตะ
โอ้มึงจะบ้ากูถามจริงสภาพนี้นะเมื่อกี้กูจูบไปแม่งน้ำหมากเต็มปากกูเลยเนี่ย
เออนี่คุยอะไรกันน่ะก็เกรงใจ
หนังตอนใหม่ๆแบบเต็มเรื่องเลยนะทุกคนครับลงใหม่ทุกวันพุธและวันเสาร์และวันอาทิตย์นะทุกคนครับอาทิตย์ละ3วันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรอเลยครับ